สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่
อำเภอภาชี
อำเภอภาชีกำลังไป ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค
กำลังขับรถไปอยู่
ใช่กำลังขับรถไปอยู่นี่
ให้ดูทางสิดูทางเอ้ยตรงนี้มันมีคาเฟ่ด้วยนะ
อยู่ที่ นี่ตรงนี้เป็นคาเฟ่
คาเฟ่อะไรเนี่ยภาชี
ภาชีคาเฟ่นี่
เออนี่ไงนี่ไงคนคนก็มาเลี้ยวเยอะอยู่นะ
อู้อู้อู้
ตรงนี้หรือเปล่านี่
นี่ตรงนี้ไง
เข้าไปข้างใน
ไปไหน
แต่เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนนะ
ไปไลออนปาร์ค
ตอนนี้เหลืออีกกี่กิโลให้เขาดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ตอนนี้เหลืออีกสี่กิโล
ไปเอาใกล้มากดูประมาณนี้กี่กิโลนะ
กิโล
ฮะ
สี่กิโลจะสาม
เออไปเดินทางไป มันมีอะไรชมบ้าง
มีสัตว์ เยอะแยะ
มีอะไรมีอะไรชมบ้าง
มีสิงโต
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้าง
มีสิงโตมียีราฟมีม้าลายมีจระเข้
เออ
แล้วก็ ช้าง
มีอะไรอีก
น่าจะมีเยอะอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแต่ว่าน่าจะมีสัตว์เยอะอยู่
อืม
ว่ามันเป็นสวนสัตว์
ก็รอให้ผู้ชมติดตาม
ใช่
พูดสิ ท่านผู้ชมทุกคนก็คอยติดตาม
<laughs> แล้วให้ ใช่เดี๋ยวก็ให้ท่านผู้ชมคอยติดตามดูว่าเราจะไปเที่ยวไหนกัน
ไปเที่ยวไลออนไงก็บอกแล้วไง
<laughs>
ก็บอกว่าเราจะไปไลออนเลยนะ
ไลออนปาร์คศรีอยุธยา
เออแล้วจะถามผู้ชมทำไมจะไปไหนกัน เราบอกแล้วว่าจะไปไรศรีอยุธยาไลออนปาร์ค ตลกอันเนี่ยยูทูบเบอร์น้อยเนี่ย
<laughs> เออ
เอาไป
นี่ไง
อันนี้เส้นมาวัดตะโกนะ
วัดตะโก
อืมวัดตะโก วัดตะโกหลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อรวย
หลวงพ่อรวย
ใช่
ไปให้ท่านผู้ชมดูถนนหน่อย มันก็จะมีทุ่งนานะ
ว้าวมีสวนสตรอเบอรี่นะเนี่ย
สวนดอกไม้
หรือมันสวนดอกไม้ไหม <laughs> ไม่เห็นมีสตรอเบอรี่
ดูข้างๆหน่อยดูข้างๆหน่อย เออขาข้าวข้าวข้าวอันนั้นวัดอะไร
นั่นไง หลวงพ่อรวย
เออ
เออเห็นไหมแต่ในกล้องน่าจะไม่เห็นว่าต้นไม้บังมาก นั่น เห็นไหม
น่าจะไกล
ใช่น่าจะไกลอยู่
นี่นี่นี่ดูดูดูนี่นี่อันนี้อะไร
โอ้โห
กิกิเลนเหรอ
เออ
เขาเรียกอะไร
เออเขาเขาเขาเรียกไอ้นี่หรือเปล่าเหมือนใน เขาเรียกเหมือนที่ยักษ์กินไอ้เนี่ย
เหรอ
ยักษ์ให้เข้าไปในปากอะ แต่มันเริ่มพังๆนะ
เออ
อ๋อตรงหางมันไงเขาเลยมาซ่อม
โอ้วัดใหญ่มากเลยนะวัดตะโกเนี่ย
ใช่แต่ว่าตะโกใหญ่มากเลยนะ นู่นอะ อู้ใหญ่มาก
นะ
ใหญ่มากนั่นไงหลวงพ่อรวย นั่งอยู่
ถึงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวอีก
ถึงวัดตะโก
นี่เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
มันอยู่ใกล้ๆกันเหรอ
อยู่ใกล้ๆกันเลย เนี่ยวัดตะโกอยู่นี่ นี่กำแพง
นี่ไงถึงแล้วพี่เทวนี่นี่เนี่ยป้ายนี่ไง หนึ่งจุดห้ากิโลนี่ไงถ่ายท่านผู้ชมดูนี่นี่นี่ยังไง
เนี่ยนี่ไง
เจอไหม
เห็น
เห็นไหม
ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค ไป
ไป
อีก
เนี่ยตัวเลยวัดตะโกไปนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยมาไหว้หลวงพ่อรวยเนาะ
หนึ่งกิโล ใช่เดี๋ยวเรากลับมาไหว้หลวงพ่อรวยกัน
ให้ถ่ายท่านผู้ชมดูหน่อยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนี้ หลวงพ่อรวยอยู่นี่
นี่ไงเจดีย์อยู่ตรงนี้ไง
เจดีย์อยู่นี่
เจดีย์
เราลงไปเล่นกับจระเข้
เนี่ยนี่อะไรเนี่ย
ให้หาจระเข้ เนี่ยโอ้ยนี่มันไก่ปะเนี่ย
โอ้ไก่ใหญ่มาก
ไก่ไหมอะ ไก่ใหญ่มากเลย
ดูดิ
ไก่ตาแดงเชียว
อืม
เดี๋ยวพ่อมันไก่หรือมันไอ้นี่หางนกยุงหรือเปล่า
อันนี้ก็วัดตะโก
ฮะ มันหางนกยุงหรือเปล่า
นี่ไงเจดีนี่ไง
นี่วัดตะโก
นี่ไงเจดีเห็นไหมเนี่ยนี่นี่นี่
นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหม
เห็น ว้าวสูงมากเลยนะ
ไปไปสวนสัตว์ดีกว่าเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไปสวนสัตว์นี่ อีกสองนาทีถึงแล้ว
นะ
อีกสองนาทีจะถึงแล้ว
ตั้งสูง
เข้าใจคนที่เขาถ่ายจริงๆเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่แขนไงแต่ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ใกล้ถึงแล้วตรงนู้น
กี่กิโล
อยู่ตรงนู้นอีกหนึ่งกิโล
ดูนะว่าจะราคากี่บาทค่าเข้าอ่ะพี่พี่
สองร้อยเจ็ดสิบหกแบบ
น้องทิวดูมาแล้วเหรอ
ใช่เด็กฟรีนะ
จริงหรือเปล่า
ใช่แต่ว่ามันขึ้นอย่างเงี้ย
ต้องดูเขาบอกว่าจระเข้เยอะนะ
จระเข้เยอะใช่เห็นรีวิวมา
ใช่ตรงนี้ปะ
ไม่น่าใช่มั้งพ่อ นี่อีกตั้งไกลอ่ะ
อืม
เนี่ย
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เนี่ยอีกสี่ร้อยเมตร ห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
สี่ร้อยห้าสิบ แถวนี้ก็มีร้านกับข้าวเยอะนะ
อืมก็มีร้านนี้นี่เปิดนี่ เออทำไมเราไม่ เกียร์ค่ะแต่แล้วทำไมเราไม่มากินตรงนี้แทนอ่ะ
ยังไงถึง
นี่
เลี้ยว
แล้ว
ไงถึงแล้ว
ซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ปะ
ใช่อู้มันมันใหญ่อยู่นะเนี่ย
หืม
มันใหญ่อยู่นะมีตรงนู้นด้วยนะ
หืมเอาถ่ายถ่ายทุกคนดูหน่อย
เขียวเขียว
โอ
นี่ไง
อีกหนึ่ง้ร้อยเมตรกลับรถ
อาพาป้าพ่อกับ เจอเสือและสิงโตละ
หืม
กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่รูรัลเอิดออ่างยอยักษ์สองศูนย์สองสอง
Google ด่าเราปะเนี่ย
ถูกถึงแล้วถึงแล้วปิดแล้ว
เดี๋ยวเรา
ว้าว
สวยมากอ่ะ
เดี๋ยวเราเราหาที่จอดก่อน
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับคาบิบาร่า
เราหาที่จอดก่อน
ที่จอดไม่น่ามีนะ
มีเยอะแยะ
เยอะ <laughs> ไม่รถเยอะแยะเลยเนี่ย
เยอะแยะเยอะแยะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่มีพี่จอดอยู่
ที่จอดเยอะแยะ
ทำไมคันสีแดงเขาจอดอย่างนั้นนะบอก
ฮะ
จอดซะโอ้เคี้ยวเชียว
เฮ้ย จอดได้
มีลานให้จอดไม่จอดด้วยนะ เนี่ยจอดตรงหน้าห้องน้ำเลยเนี่ย
นี่มาจอดตรงนี้ อืมมาจอดนี่เลย
จะได้บังเขาได้ นี่จอดตรงนี้เลย <laughs> จอดตรงนี้เลย
อืม ก็มันที่จอดไม่เหรอ
อืมอยาก ก็ไม่ใช่
จอดได้ไหม
ไหน
จอดได้ไหม
จอดได้จอดได้จอดเลยเนี่ยตรงเนี้ยจอดได้
จริงปะ
มันมีเลนๆอยู่ตรงนี้
มันคือที่จอด
คนขับรถประจำทาง
ยังเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
ใช่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนชน
อืม
โอเคพอละ
ได้ไหม
ได้ละ
เดี๋ยวดูดิ ปิดก่อน
ไป
ต่อไป
โอ้โห สว่างมาก ไปเร็ว
ไปไหนกดยัง
ก็แล้วแสบตามากเลยนะ
ไหนนี่นี่อันนี้ทหารว่าตัวเอง ตอนนี้ถึงไหนแล้วบอกคุณผู้ชม
ถึงถึงสวนสัตว์แล้ว เย็นมากเลยฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวเราต้องไปซื้ออะไรนะ
ซื้ออาหารสัตว์ซื้อตั๋วซื้อตั๋ว
เดี๋ยว ไม่ใช่ต้องซื้อ ซื้อปี้
ซื้อตั๋ว ฮะ
ซื้อปี้
ปิ
<laughs> ซื้ออะไรนะ
คือซื้อแฟนเหรอ
ไปซื้อก่อน
โอ้ยมีเด็กมาเยอะเลยเฮ้ยทำไมเขาใส่ชุดคริสต์มาสกันเต็ม
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันราคาเท่าไหร่ เอาไปถ่ายแต่ข้างหน้า เนี่ยดูสิงโตไลออนก่อน
ไลออนแข่งเนี่ยอาซิมบ้าอู้อันนี้เพื่อนอาซิมบ้าเนี่ยนู่น
ฮะ
นู่นไง
เดี๋ยวไปดูดิราคาเท่าไหร่
นั่นมันคาคาชา
โอนได้ไหมอ่ะ
โอนได้
ถ่ายเข้าไปนี่
อ้าวโอนไม่ได้แล้ว
ไปยังนี่ไงราคาเท่าไหร่ดูหน่อยไปดูให้หน่อย
นี่ไงเด็กห้าสิบบาท เด็กห้าสิบบาท
ใช่ไป
นี่ เด็กห้าสิบบาท โอ้ คนละร้อยเลยนะ เด็กโตอ่าหนูโตแล้ว หนูโตแล้ว
เด็กห้าสิบใช่ไหมนี่ไง
อ้าว ผู้ใหญ่ร้อยห้าสิบนะนี่ไงนี่ไง ไป มีคนดิ
เอาพารีวิวหน่อย
อ้าว
มีอะไรบ้าง
อ้าวนี่ก็มีอาหารนะเนี่ย มันมีนู่น
โอ้มีน้ำตกด้วย
น้ำตกทำพระ
เนี่ย เอาหันหันหันหน้ามาดิหันหน้ากล้องมาดิ นี่ไงนี่
<laughs> ได้ตั๋วแล้ว
ฮะ
ได้ตั๋วแล้วโอ้มีตุ๊กตาด้วยนะ อย่ามาดัก ไปดูฮิปโป
ไปเลย
ก็มันดีไปอะ <laughs> หนูก็
เอาไปเลยโอ้อันนี้อันนี้อะไร
น้ำตก ผ่านผ่านถ้ำหรือเปล่า
โอ้มีหมาด้วย
มีม้าด้วยอุ้ย ไปนั่งม้ากันเลย
ให้ท่านผู้ชมดูดิ
นี่
หมาด้วย
ม้ามันจะกินกล้องเราไหม
โอ้ ใช่ มาระวังอย่าเข้าใกล้มัน
เฮ้ยทำไม ทำไมมันหลับตางั้นอ่ะ
อันนี้สวยพี่เดีย
ใครปิดตามันนะ
ดูตรงเนี้ย
ใครปิดตามา ว้าว
ดูดีกล้องอ่ะ
ไม่ใช่ไงนี่ไง ต้องสูงสูงเหรอ
เออ
อุ้ยนั่นในนั้นเสือเด็ก
อะไรอ่ะ
เสือเด็ก
เหรอ
มั้งนะ
โอ้ไปดูยีราฟไหม
มือไปสิ เนี่ยในนี้มีเสือ โอ้
ว้าวโอ้โห
แค่เข้าไปเล่นกับมันอุ้ยมันเหมือนแมวเลยอ่ะ ดูสิอันนี้อะไรเนี่ยเป็ด ห่านเหรอ
มียีราฟ
อันนี้ห่านอุ้ยนู่นยีราฟ แต่แดดส่องตามากเลยตอนนี้นี่เฮ้ยทำไมตัวมันสีดำหมด
อะไรไปดูเอาพาไปดูหน่อย พยายามหากล้องหาตัวเองบ้างนะตามไปใกล้เดี๋ยวมันตกนะ
อืม น่าจะเป็นห่านแล้วเนี่ยน้าพานะห่าน เนี่ย
อะไรหงหงว่ะ
หงวะ ทำไมหงมันมีขนจมูกยาวจังเลยอ่ะ โอ้ยพ่อ นู่นนู่นเห็นอะไรไหมเห็นเห็น
อ๋อ
เฮ้ยเมื่อกี้มันหัวสูงมากนี่นี่ยีราฟ
โอ้ยีราฟไปดูดิ
ยีราฟมันจะกัดคอเราไหม นี่ดิ เนี่ยยีราฟนี่เราไปตรงนี้ อุ้ยมีม้าลาย ม้าลาย ยีราฟ อุ้ย ซื้ออาหารไหม ชามละห้าสิบ งั้นเดี๋ยวอันนี้พ่อต้องถ่ายแล้วเนี่ย แล้วก็เดี๋ยว อันนี้อันนี้พ่อต้องถ่ายละ เพราะว่า นุ้ยน้องมัน
เนี่ยเนี่ยม้าลายปะ
มันมองนะ อยู่คนละข้อกันไหม
ฮะ
มันหลงคอกมาไหม วิ่ง ทำไมมันร้องอย่างนั้น แกะ
โอ้ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยอ่ะ
หนูไปให้อาหารมันหน่อยสิ เร็วให้มันหน่อย ใกล้ๆมันหน่อยใกล้ๆมันหน่อย ใกล้ๆมันหน่อยตัวนั้นด้วยตัวนั้นด้วย
อุ้ยลิ้นยาวมาก เก่งมาก
กินข้าวเราพ่อแม่มา
ไม่ให้จับด้วย แม่มันจะ
ยีราฟ ไปเที่ยวไปเที่ยวไปแล้ว
อะไรไม่มีแล้ว
พอแล้วพอแล้วหมดแล้ว
มันดมดม
ยีราฟยีราฟ
อุ้ยไปถ่ายรูปกับมันได้เนี่ย จิ้มเลย ไม่ให้จับไม่ให้จับ
ตัวใหญ่เนาะตัวสูงไหม
นกกระจอกเทศ เดี๋ยวอันนี้ไปคืนเขาก่อน
สูงมาก ไม่ใช่ เอาไปไว้นู่น
นี่
อ๋อเอาในทิ้ง อันนี้อะไรตัวอะไร
เออมันยิ้มใส่เลย
ไปไปไหนอีก
นั่น บาบู
ใหญ่มาก
นั่นคือหนูในชีวิตตอนเด็ก นั่นแหละ หนูตอนเด็กสภาพหน้าตาก็เป็นอย่างนี้เลย
โอ้โห โอ้ ระวังระวังระวัง
เล่นเก่งมากดูตัวนั้นมันมอง
เดี๋ยวมันโหนเนาะ
อู้
น่าหนุกนะ
พ่อ มองเรา โอ้ เก่งมากเลยอ่ะอุ้ยทำไมนมมันกระจุกเท่านั้นเลย อุ้ยดูมันนอนมันนั่น
จับมันนะเดี๋ยวมันจับ
นี่ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยขี แกงมัน งู มีตรงนู้นอีกตรง นั่นคือสัตว์อะไร
ระวังระวัง
มันจะถีบหน้าหรือพ่อ มันน่าจะสนุกของมันนะเนี่ย ข้างบนก็มองเราใหญ่เลย ตัวข้างล่างนี่แทบไม่มีเลยนะเนี่ย
ไปไปดูตอนอื่นมีอะไรอีก
นู่นตรงนู้นน่ะ อู้แต่ได้เยอะอยู่นะนู่นอะไรอ่ะ
ฮะ โชว์การแสดงไลออน
นู่นนี่ไง
นี่อะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
อันนี้แพะอันนี้แมวป่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะ
แมวเหรอ
แมวพันลัก
ไม่มีอ่ะ
แมวพันลักนี่นี่พ่อโจดูนี่นี่มันอยู่นี่
มาทางนี้มาทางนี้
นอนหมอบตัวอยู่นี่กับตัวนู้นน่ารักมากแมวพันลัก
อ๋อไปมาทางนี้
ตรงนี้ ตรงนั้นมองหน้าเรา
ดูได้มีอะไรอีก
โอ้
นี่ปลาใหญ่ๆอ่ะ
เห็น
นี่จระเข้ป่ะ
เฮ้ย อันนี้ใช่อันนี้ใช่โอ้อันนี้มันปลา
โอ้ม้าม้าลาย
อันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ยดูม้าลายดิ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยอุ้ยนั่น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 โอ้โอ้ ทำไมมันหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะ อุ้ยพ่อ อุ้ย ทำไมมันทำอย่างนั้นน่ะหนี
ไปให้อาหารม้าลายไป
มาอะไร
นี่ เนี่ย
โอ้ อาหารมาลายต้องเอาไหมพ่อ
จ้า น้องป้าแกะให้ไหม ฮะ ไม่ให้ป้าแกะเหรอ
นี่ไงฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็ได้
มามามาเอาพลาสติกมาให้ป้าเอาที่คีบได้นะถ้าหนูกลัวกลัวเปล่า ไม่ต้องกลัวเนาะ
ไม่กลัวเลย แต่หน้าตามันดูไม่ค่อยเชื่อถือเท่าไหร่นะ มันดูไม่น่า
เรียกเรียกมาหน่อย ม้าลาย ซีบราซีบรา
ตีบะเล่ กินไป
เอาเอาขึ้นข้างบนเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนมันจะได้กินง่าย
แล้วทำไมมันเคี้ยวเลยนี่นี่นี่
เอาขึ้นข้างบนเอาขึ้นข้างบนอ่า
โอ้มันกลัวมันงับมือหนูนั่นนี่
ซีบราซีบรา
ว้าว
เก็บเลย
น่ากลัว
啊，你去纹身遐，那纹甲足媠著。
มันกินแก้วอ่ะ
เอาให้ตัวนั้นหน่อย
สองชิ้นสุดท้าย
อันนั้นหน่อยให้ตัวนู้นหน่อย
เออนี่ยังยังไม่ได้กินเลยนะเนี่ย เฮ้ยกินเยอะเร็ว แกล้งหนูอ่ะ
ซีบรา
ค่ะ
ซีบรา
ป้ามันเตะที่เรือปลาหนู มันเตะดินลงกันนี่อันนี้เป็นปลาอันนี้เป็นปลาอันนี้ไม่ใช่จระเข้ นี่น่าจะเป็นปลานะ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ผู้ปกครองดูแล
อันนี้อันตรายนะ
ใช่เนี่ยอันตรายมากมันงับขาขาดเลย ไหนอ่ะ
มันคือจระเข้มันคือปลา
โอ้มันใหญ่มากเลยเนี่ย
ปลา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่อน พ่อตัวนี้ใหญ่มาก
ช่อนอเมซอน
ช่อนอเมซอนเลยใช่ จำชื่อไม่ได้ ตรงนู้นไม่ค่อยมีเลยนี่ ดู ขดเป็นอะไรอะงอนอะไรอะ น้องเป็นอะไร
นอน
มันน้องขึ้นไปติดอยู่บนนั้น นี่ตัวนี้ ตัวเล็กมากน่ารักมาก
ไป
นี่ทำไมมันร้องอย่างนั้นอ่ะ
ไหนจระเข้ตรงไหน โอ้นี่ไงนี่ไปดูจระเข้นะ
อุ้ยอุ้ย โอ้ยพ่อตัวนี้มันตัวค่ะเหมือนวีไว้ล่ะไอ้ตรงนี้หายไปไหน ตัวไหนมันร้อง เสียงดัง
นี่นี่จระเข้ตรงนี้เนี่ย
นี่ตรงนี้ เป็นตัวที่หน้าตาเหมือนสิงแตมาก นกแก้วเนี่ย อยากออกจากคอกอะไรขนาดนั้นแล้วนะ อยากเอาไม้กวาดมากวาดบ้านตัวเองแล้วเนี่ย นี
มี่ขี่ช้างด้วยนะ
คูพ่อ
แมว
ปลาร้า
แมวแมว
ปลาร้า แมวป่านี้ ขี่ช้างทำไมช้างงวงเป็นอย่างนั้น ไหนอะจระเข้เอ้า
โอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เยอะมาก คอกคดาย
คอคอดอยอู้ ไม่พ่อ มันตัวใหญ่มากดูมันนอนเต็มเลย้
โอ
อาบแดดเต็มโอ้โห ทำไมตัวนี้มันตัวใหญ่จัง เนี่ยข้างล่าง นี่ เต็มเลย
หนูให้อาหารมันไหม
เออได้
หืม
ได้ไม่กลัว
หนูโดดลงไปเลยไหม
อุ้ยไม่เอาหนูก็โดนงับหมดแล้วทีเนี้ยโดนแย่งกินหมดอะ
นี่ดูตัวนี้ใหญ่ไหม
ตัวนี้ขึ้นอืดแล้วโอ้ยพ่อดูตัวนี้มันอ้าปากดิ ตัวนี้มันอ้าปากมันใหญ่มาก นี่ กินคนเข้าไปสองคนแล้วเนี่ย
นี่ไงมันกินคนเข้าไปเนี่ย ใช่ป่ะ
อุ้ยอุ้ย ดูดิตัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้ดู
มันมันไม่อาบแดดแล้วตรงพวกนี้ เนี่ยมันตรงนี้ ตัวนี้มันแบนมากเลย
อืม
เนี่ย
อ้วน
แบนมากเลยอ่ะ
ใหญ่มาก
มันอ้าปากมันร้อนแน่เลย มันหลับแล้ว
พี่เทวเดมันอ้าปาก
มันมีแต่ตัวหลับ
สงสัยเราได้
อุ้ยมันมันกินอะไรของมันอะ
รู้จะป้อนมันไหม
ป้อนอุ้ย
ห้าสิบบาทนะ
โอ้ ทำไมมัน
อันนี้เอาหนูหนูทอนนะ
ได้
ทอนห้าสิบบาท
ช้อนแล้วเดี๋ยวก็ไปเอาอย่างอื่นได้ไง นี่ไงตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ไปเลี้ยง
ฮะ
ได้ครับสองไม้ห้าสิบบาทลูกอ่ะ
อุ้ยสองไม้ห้าสิบบาท
ใช่ครับ
งั้นเอาสอง
ครับลูกอ่ะ แล้วไก่ให้พี่เขาเลยลูกอ่ะขอบคุณครับ
เอ๊ะ
ระวังถูกเสื้อนะ
พ่อพ่อพ่อเอาไปเอาไปเอาเงินไป
อ๋อ
หนูข้างใน
นู่นเอาไปข้างในข้างในเลยไป
หนูว่าหนูไม่กลัวอันนี้หนักมากเลยพ่อ
ไหนดูดิดูดูที่อะไร ขอดูหน่อยไก่ไก่
มันเนื้อไก่
ไหน
มีคอเลยเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น่าจะไม่น่ารักครับตัวนี้น่าจะน่ารักนะ
ฮะ เอาไปตรงเฮ้ยนู่นเอาไปข้างในดีกว่า
ตัวนี้เป็นชาละวัน ไม้มันจะทำทำตายก่อนเนี่ย หนักมากเลย โอ๊ย นี่ตัวนี้ตัวใหญ่สุดแล้ว ว้าวมันกินใส่หนู
นี่ไงเอาตัวนี้ไงนี่ไงที่มันออกมาเนี่ย อืมเอาเลยเดี๋ยวพ่อถ่ายฝั่งนี้
เอานี้แย่
อ่าเอาฝั่งเดียวก่อนจับจับจับเชือกขึ้นมา อ่าแล้วก็หย่อนลงไป อย่าเพิ่งอ่าค่อยๆนี่ นี่เอาให้ตัวนี้ตัวนี้เออนั่นแหละนั่นแหละ ไอ้ <laughs> หนูห้ามทิ้งไม้นะ
ทิ้งไม่ได้หรอกแม่เขาจะลงไปถึงไงอะ มันดึงไม้หนูช่วยใครแน่
ได้ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
แป๊บนึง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 อย่าอย่าเพิ่งไป
อ้า
เออ
โอ้เจ็บ
เป็นไง
โอ้
เป็นไง
โอ้เป็นรอยเลย มันดึงแรงมากแรงมากมากเลยอ่ะ
ฮะ เอาวางวางเลยวางเลย
เฮ้ยหนูเอาตัวเล็กๆดีกว่า ไม่ควรเอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่
หืมนี่ไงตัวอ้าปากนี่ไง
ตัวที่มันอ้าปากรอกินอยู่เหรอ
โอ้ยเปื้อน
โอ้ลงไป ลงไป เฮ้ย
ค่อยๆค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำ
อันนี้มันติดเลย
ใจเย็นๆ
นี่ไง นี่ไอตัวนั้นเลย
เดี๋ยวนะจับดีๆนะ
ต้องช่วยกันนะเนี่ยโอ้เจอไอตัวเดิมมาอีกแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ย โดนแกล้งโดนอุ้ย อุ้ยเสร็จอุ้ย
หนึ่งหนึ่ง
อุ้ยมันเฮ้ยไอตัวไอตัวนั้นมันตื่นแล้วไอตัวนั้นมันตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว
หนึ่ง
อุ้ยพระเจ้าหลังคาหัก เฮ้ยมันหลับตากินได้เลยเหรอ
จริงเหรอ
เท่
ทำเบาๆทำเบาๆมันเปื้อนไป
โว้
เอามาเอามา
น่ากลัวมากเลือดกระจาย
ฮะ
ถ้าเราลงไป
เสื้อหนูเดี๋ยวเลือดกระจายป่ะ
ไม่ไม่
ฮะ
ทอยสตอรี่โดนไปแล้วหนึ่งดอก
ไหน
โคตรน่ากลัว
ครับ
ครับ